สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แรงดีไม่มีตกทุก EP แต่เห็นที่สัปดาห์นี้เกมปรารถนาน่าจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเกมเดือดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตัวลูกสายเหวี่ยงอย่างสาวมิลิน ขอเดินเชิดแตกแถวออกมาใช้ทีเด็ดงัดข้อกับตัวพ่อสายแข็งอย่างคุณพี งานนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเสียเวลานับถอยหลัง 5 4 3 2 1 เลยค่ะ
เมื่อมิลินนางเอกนิชาณัฐนิชาสาวจอมแผนการเกิดปิ๊งไอเดียแผนเอาคืนพ่อ งานนี้ก็เลยชวนอนาวินพระเอกอเล็กธีรเดชรวมพลังเฉพาะกิจจับมือสงบศึกฟอร์มทีมเปิดเกมรุก ที่ครั้งนี้มิลินเตรียม up level ความแสบมาต้านพ่อเต็มที่ กับฉากนี้ที่แค่เบื้องหลังก็ฉายแววความซนจนหนุ่มอเล็กยอมใจในเกมปรารถนาค่ะ
ด้วยความที่ตัวละครมิลินเป็นตัวละครที่
ไม่ได้ต้องได้อะ
ใช่ใช่ใช่เขาเลยจะใช้ทุกวิถีทางเวลาที่จะขอร้องอนาวินให้ทำอะไรสักอย่าง
อืม
มิลินจะต้องใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อให้อนาวินยอมให้ได้ฉากนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่งฉากที่เราต้องแบบใช้พลังทั้งหมดมาแบบรั้งเขาไว้
มันจะเป็นเรื่องของการเป็นคู่แข่งกันแต่พอตอนนี้เราต้องมาจับมือกันเป็นทีมเดียวกันแล้วแบบมีแผนแปลกๆแบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นความแบบ ต่อล้อต่อเถียงน่ารักกันของมิลินนาวินครับผม
คือเนี่ยมันแค่การเริ่มต้นของมิลินเท่านั้นนะคะ เอาชนะเขาให้ได้จีบเขาให้ติด ก็มาดูว่า มิลินจะใช้วิธีไหนบ้าง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าพี่ต่ายณัฐพลผู้จัดไฟแรงนำทีมนักแสดง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ เพชรกิจ แจ็คกี้ชคลีน ซีนภัทรากร จูเนียร์กาดบัณฑิต และอีกมากมาย มาไหว้สักการะบวงสรวงกันที่ศาลหลักเมือง เอาฤกษ์เอาชัย ขอให้ละครมีแต่ความฮาเป๊ะปัง โดยเฉพาะความฮาที่เป็นเอกลักษณ์ของพระนาง แถมยังเป็นครั้งแรกของพี่ต่ายที่มาประเดิมช่อง 3 ในฐานะผู้จัดอีกด้วย รับรองว่าครบรสแน่นอนค่ะ
ประเดิมด้วย comedy ครับ จริง ๆ เรื่องก็บอกอยู่แล้วครับ 18 มงกุฎต้องเป็นแจ็คกี้ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับสำหรับแจ็คกี้เองก็ดูเหมาะอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเพชรเองเนี่ยเหมาะกับ character คือมีความกวนด้วยนิดนึง แล้วสองคนนี้ดูเคมีค่อนข้างเข้ากันด้วย
ตลกก็ตลกสุด ดราม่าก็สุดเหมือนกันค่ะ
จะได้มาร้องเพลง เพลงที่เราร้องก็ไม่ได้เป็นเพลงป๊อปใสๆธรรมดา แต่จะเป็นอะไรได้อยากให้ติดตาม ก็ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่อง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟนะคะ อยากจะให้ติดตามสำหรับละครเรื่องแรกของทางช่อง3ของพี่ต่ายด้วย รับรองว่ามันแน่นอนค่ะ
เป็นอีกสองหนุ่มที่งานชุมไม่หยุดจริงๆค่ะสำหรับเด่นคุณงามเนตรและยูโดทันทัศน์ที่ล่าสุดพกหน้าหล่อๆแวะมาถึงสีสันบันเทิงอ้อนฝากละครต่างรสต่างสไตล์ เด่นคุณมาในแนวบู๊ระห่ำกับเลือดเจ้าพระยา ส่วนยูโดถึงแม้จะไม่มีบู๊แต่ก็มียิ้มละลายใจในคุณหมีปาฏิหาริย์แถมทั้งคู่ยังมีอีกหลายเรื่องที่กำลังถ่ายทำอ้าวฮอตไม่หยุดขนาดนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างไปฟังเจ้าตัวกันเลยค่ะ
เลือดเจ้าพระยาบู๊ค่อนข้างแหลกลานมาก มีความน่ารักสดใสของ part เด็กๆได้เป็นพ่อแล้วในเรื่องผมอายุ
ได้เป็นพ่อแล้วใช่ไหม
40 กว่า แล้วก็จะมีเปิดละครโปงลางฮักออนซอนนะครับผมเพิ่ง fitting ไปครับผม
ปีนี้ก็จะมีคุณหมีปาฏิหาริย์ชื่อมันอาจจะดูน่ารักแต่ว่าคนดูจะต้องอึ้งกับเนื้อเรื่องอีก2เรื่องครับเป็นเรื่องป่านางเสือกับเพราะรักครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เสิร์ฟความน่ารักรัวๆกับคู่พระนางออกัสวชิรวิทย์และอายกมลเนตรในฉากนี้ของละครยมทูตกับผู้สาว เมื่อตัวเล็กปฏิบัติการป่วนท่านทูตหวังทดสอบความรู้สึกและความใกล้ชิด ที่งานนี้บอกเลยว่าผู้สาวเจ้าเล่ห์รุกหนักมากจนท่านทูตเกือบเสียหลัก เป็นอีกหนึ่งฉากน่ารักน่ารักที่อายออกัสปล่อยพลังเคมีเต็มที่โชว์ kiss scene แบบโกโก้ให้แฟนๆได้ฟินกันเบาๆ งานนี้ทำเอาท่านทูตมีใจสะดุดหรือเปล่า จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในยมทูตกับผู้สาวค่ะ
เขินมากจูบแรกของเรา ท่านทูตก็จะแบบว่า virgin ใสๆ
ใช่เฮ้ยถ้าเวลาเขาเขินแล้วมันดูน่ารักงั้นเราก็แกล้งต่อแต่เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะมาโดนจริง
น่ารักครับก็รับรองว่าซีนนี้ทุกคนจะต้องสนุกแล้วก็มีความสุข
ฝากด้วยค่ะเบื้องหลังสนุกมากนะคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง จะพาไปเปิดวาร์ปแปลนธนวัฒน์จากละครยมทูตกับภูตสาว เราไปขยี้กันค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง มีเสียงเรียกร้องมาทางเรื่องนี้ต้องขยี้อยากให้เปิดวาร์ปหนุ่มแปลนธนวัฒน์ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครยมทูตกับผู้สาว และซีรีส์ผมกับผีในห้อง จัดให้ไปขยี้กันค่ะ
สวัสดีครับผมแปลนธนวัฒน์ครูสุวรรณนะครับผมตอนนี้ก็อายุ 25 ปีแล้วครับผมสูง 181 ครับผม โอเค
ถามถึงอุปนิสัยของแปลนหน่อยเป็นคนยังไง
ครับ จริงๆผมก็เข้าถึงง่ายชิวๆไม่ได้แบบก็เฮฮาเฮฮาแหละขายขำ <laughs> ก็คือขับชอบถ่ายรูป
ผลงานที่ผ่านมาของแปลนค่ะ
เขาไว้ให้หนูเป็นสายลับแล้วก็วาสนารัก
ซุป อร่อยกินแล้วเคิม
ผมเชื่อครับ ขอโทษนะครับ
พูดถึงบทบาทในละครเรื่องยมทูตกับผู้สาวหน่อยชอบอะไรในบทบาทนี้
จะรับบทเป็นตรีนนะครับผมตรีนเนี่ยก็จะมีความแบบว่า สุภาพบุรุษดูแบบว่าเป็นเหมือนเขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความสุภาพบุรุษเป็นเด็กใหม่ไฟแรงอะไรเงี้ยครับเหมือนเขาก็ยังเด็กอยู่อ่ะยังไม่ได้แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น กูก็อยากให้มึงเจอสิ่งที่มึงรักนะ เผื่อวันหนึ่ง มึงจะได้รู้ว่ามึงติดค้างอะไรอยู่อะ
ซีรีส์ผมกับผีในห้อง บทบาทนี้ชอบยังไง
โอ้โหอันนี้ก็ ค่อนข้างใกล้ตัวก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นเด็กเนิร์ดเลยอันนี้เป็นเด็กเนิร์ดเลยเป็นแบบเด็กเนิร์ดอยู่บ้านชิลๆแล้วก็แบบไม่ค่อยมีความซับซ้อนเลยคนนี้เขาจะแบบ คือไม่มีอะไรในใจเลยอะคือแบบเข้าถึงง่ายมากอะไรเงี้ยครับผม ก็จะเป็นอีก character หนึ่งที่ซื่อๆ มีความ comedy มีความ ผีด้วย มีความดราม่าด้วย อันนี้ก็จะได้เห็นครบรสมากในเรื่องนี้อะไรเงี้ย ได้แสดงแบบครบรูปแบบมากเลย รู้สึกว่ามันเป็นบทที่ดูธรรมดาแต่จริงๆไม่ง่ายเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรามาก ซึ่งพอมันผ่านมาได้เราก็รู้สึกดีใจที่ได้แสดงเป็นพัดครับผม
ถ้าชอบหนุ่มแสนดีก็ดูแปลนในยมทูตกับผู้สาว แต่ถ้าชอบ nerd nerd ใสๆก็ดูในผมกับผีในห้อง แต่จะเลือกทำไมล่ะคะ ก็ดูทั้งสองเรื่องไปเลยสิคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ตอนนี้ได้เวลาไปบันเทิงครบรสกับเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงของตัวละครทุกตัวละครในสร้อยสบันงาแล้วค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Miss G Bangkok สวัสดีค่ะ